ไปกันต่อที่เกาหลีใต้นะคะ มีปัญหาเรื่องของข้าวของแพงนะคะ ส่วนหนึ่งมาจากภาวะโลกร้อนด้วย หนึ่งในนั้นคือสาหร่ายแห้งค่ะ ช่วงปีที่ผ่านมาราคาปรับสูงขึ้นมาตลอดนะคะ แต่ว่าล่าสุดนี้ราคาเริ่มลงมาเล็กน้อยแล้วค่ะ โดยนี้เป็นข้อมูลนะคะ จากองค์กรการค้าการเกษตรกรรมและการประมงของเกาหลีใต้ เผยแพร่ตั้งแต่วันอังคารนะคะ ว่าราคาขายปลีกโดยเฉลี่ยของสาหร่ายแห้ง สิบ ชิ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วอน หรือว่าประมาณ สามสิบสอง บาท ถือว่าลดลง ยี่สิบเจ็ด วอนจากสัปดาห์ก่อน แล้วก็ลดลง เจ็ดสิบหก วอนจากเดือนก่อนหน้า แม้ว่าราคาสาหร่ายจะลดลง แต่ว่าถ้าเราไปเทียบกับ ปีที่แล้วราคาสาหร่ายปีนี้ก็ยังสูงกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยราคาสาหร่ายเกาหลีแห้งปรับตัวสูงขึ้นติดต่อกัน สิบสอง เดือน จาก หนึ่งพันสามสิบหก วอนในเดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นไปแต่ราคาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ วอน ในเดือนมกราคมที่ผ่านมา ก่อนที่จะปรับตัวลดลงนิดหน่อยนะคะ มาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด วอน เมื่อเดือนที่แล้ว นี่คือการลดราคาครั้งแรกในรอบปีกว่าๆโดยเจ้าหน้าที่กระทรวงมหาสมุทรและประมงเกาหลี บอกว่าราคาที่ลดลงเป็นผลจาก ราคาสาหร่ายดิบที่ลดลงในเดือนมกราคม เนื่องจากช่วงต้นปีอุณหภูมิของมหาสมุทรที่เหมาะสม และการขยายพื้นที่เพาะเลี้ยงทำให้การผลิตสาหร่ายดิบพุ่งสูงขึ้น อย่างไรก็ตามโรงงานสาหร่ายไม่สามารถจัดการกับผลผลิตส่วนเกินนะคะ ก็เลยทำให้ราคาร่วงลงนั่นเอง โดยสาหร่ายส่วนเกินมีมากถึงขนาดที่สาหร่ายดิบ หกพัน ตันจะต้องถูกทิ้งลงสู่ทะเล ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็เสริมนะคะว่าราคาสาหร่ายแห้งมีแนวโน้มที่จะแตะระดับ หนึ่งพันสามร้อยวอนในเร็วๆนี้ค่ะ